มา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  มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องเด้อ มากินข้าวนำแม่เด้อ กินข้าวนำแม่หมอนเด้อ เป็นตาแซ่บแท้ ทอดหมูข่อย หมูสามชั้น ข้าวเจ้ากินกับอันกะแจ่วน้ำปลา แจ่วส้ม บีบมะนาวใส่ หมากกระถินอ่อนๆ มากินเด้อ แซ่บๆ นำกัน มาพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ บาดนี้เด้อ ตื่นมาก็หาแต่แนวกิน <laughs> ฮะ สบายดี เอฟซีหมดทุกคนเด้อ ทั้งลาว ทั้งไทย ทั้งต่างประเทศ ลูกหลานหมดทุกคน เพื่อนมิตรสหาย น้องนุ่งเนาะ ภายในและต่างประเทศ มา มา กินข้าวนำกันเด้อ ข้าวเช้าได้นี่ได้ <laughs> ข้าวเช้าแม่หมอนได้นี่ ข้าวเช้าแม่หมอนนะเบิ่ง ตอนนี้ 10 โมงกว่าแล้ว เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ ก็กินข้าวสวย บ่กินบ่เบิ้ล บ่กินข้าวบ่ เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ทางหลังบ้าน เพิ่นให้แม่ไปซื้อหยังมาปลูกใส่บ่อนคันคูนี่ คันคูที่ดินหน้าบ้านนะ เอาหมากถั่วมาปลูกใส่บ่ บ่ให้ว่างนะ ที่ดินที่เพิ่นสวน เพิ่นปรับหน้าดินออกมาให้เป็นคูนั่น เพิ่นให้แม่ไปซื้ออันหมากถั่วมาปลูกเพิ่นว่า กินข้าวแล้วสิเข้าตลาด พากันหุงข้าวกินเมื่อคืน ดึกแล้วค่ะ หิวข้าว นอนยากมันฮ้อนพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนน่ะ นางน้อยมาหลิ้นนำแล้วก็นั่งลมกันหลิ้น หลิ้นไปหลิ้นมา พากันมุงตูบจะเป็นหยังไปซั่นเด้อ ให้มันแล้วว่ะ เมื่อคืนนี่นะ เหตุผล เหตุผลพากันนอนดึก มันฮ้อน รถนางน้อยมาหลิ้นนำ ไปพากันเฮ็ด ฟังแม่นั่นนี่มันแดดมันเห็นบ่ได้นี่ มันขึ้นมือเศร้าย่อยอย่างเลย ขึ้นเอาผามุง เอาผ้าปกอีก เพื่อว่ามันร้อน ผ้ายางจะบ่ดอก ให้ลดไขมัน หมอให้ลดไขมันแห้งกินมัน หมูสามชั้นแห้งมาก <laughs> สองร้านเห็นเจ้าพาไปใส่เด้อมื้อนี้เนาะ นางคิงกับนางอ้น เมื่อวานไปโทรบอกให้มามุงอันตูบซอย ลุงเบิ้ล เอาสิมาบ่ได้มาเลย ก็เลยพากันเห็ดแล้วนะสบายปานนี้แล้วนะ ไปถามบ่ไม้สังไพ่จะเฮ็ดเตียงนั่งอีกก่อน เฮ็ดเตียงนั่งอีก อันหนึ่งเท่านั้น ข้างๆถูก นั่งหลินยามมื้อแลง มันก็กินน้อยมันก็กินบ้านเฮา มันเป็นหยัง มันก็กินพันน่ะกินเลยนะ ติดโรคติดพยาธิ เกิดเองเด้อ หมากกระถินบ่ได้ปลูกเด้อ เพิ่นเกิดเองเพิ่น แบบบ้านๆ พิถีพิถัน <laughs> บ่ได้ใส่ส้อมใส่อันอิหยัง บ่วงอันเดียวพอ ขนเสียม ขนเสียม ขนส้วน ข้างหลังบ้านก็กอดแกะๆ จะพาเบื่อแม่หมอนเด้อพี่น้องเด้อกินข้าว กินแต่ข้าว จักสิเฮ็ดจั่งใดน่ะ ตื่นมาก็กิน ค่ำมาก็กิน บ่กินข้าวก็เมื่อย ยามีแฮงเขา ยามีแฮงยาชูกำลังได้เขา บ่มีข้าวตายเลยเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นเคี้ยวหมาก ลืมคำหมากนะลืมข้าวดีกว่าเพิ่นว่า ถ้าได้เคี้ยวหมากบ่กินก็ได้ข้าว ถ้าได้สูบยาบ่กินก็ได้ข้าว ผู้เพิ่นมักเนาะ บ่เห็นบ้าง
เอาก่อน
เบิ่งดูหา
ไผโทรเข้ามา นี่เพิ่นโทร
นะคลิปนี้กับแม่หมอนลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ซับสไครบ์ช่องแม่หมอนพากินพาเที่ยวด้วยจ้าโอเคบาย